中国菜中国菜 อาหารจีน
ช่องเรียนจีน by เหล่าซือมายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ต้าเจียห่าว กลับมาพบกับเหล่าซือมาย学习汉语เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือมายก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วค่ะ และก็เป็นเรื่องที่เด็กๆฟิน แล้วก็มีความสุขมากๆเลยเวลาที่ได้เรียน และก็อาจจะมีเด็กๆบางคนนะคะ ที่เรียนไปแล้วก็ ท้องร้องไปเลยทีเดียวก็ได้ และนั่นก็จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องอาหาร แต่ไม่ใช่อาหารทั่วๆไปที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นอาหารเกี่ยวกับอาหารจีนหรือจงกัวช่ายนั่นเอง ซึ่งอาหารจีนที่เด็กๆพบเจอได้บ่อยและอาจจะเจอได้เกือบทุกที่เลยจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากหม่าล่า เหล่าซือมายขออธิบายคำว่าหม่าล่าในที่นี้ให้เด็กๆเข้าใจก่อนนะคะ หม่าล่าที่เด็กๆคุ้นเคยกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เรียกเมนูนี้ว่าหม่าล่านะคะ แต่หม่าล่าเนี่ยหมายถึงรสชาตินั่นเอง ซึ่งหมาแปลว่าชา ล่าแปลว่าเผ็ด รวมกันนะคะ หม่าล่าจะมีรสชาติที่ออกเผ็ดๆชาๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูหม่าล่านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เหล่าซือเนี่ยชอบมาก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 เลยนะคะ <laughs> กลัวเด็กๆไม่เชื่อเล่นใหญ่ไปก่อน <laughs> ว่าแต่มีใครชอบหม่าล่าเหมือนกับเหล่าซือบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งเมนูที่เหล่าซือพูดถึงนะคะ แต่ในอาหารจีนเนี่ยยังมีอะไรที่น่าทานแล้วก็อร่อยอีกเยอะแยะมากมายที่เด็กๆจะได้เรียนกันในวันนี้ ถ้าเด็กๆหิวแล้ว เอ้ย พร้อมเรียนแล้วนะคะก็ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เหล่าซือลืมบอกไปเลยว่านอกจากคำศัพท์ในอาหารจีนแล้วเนี่ย เหล่าซือก็ยังมีเรื่องรูปประโยคเกี่ยวกับการถามตอบว่าเมนูนี้อร่อยไหม แล้วเมนูนี้ล่ะเป็นยังไง ในภาษาจีนต้องพูดยังไง ไปเรียนกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือเมนูที่เหล่าซือชอบมากนะคะ และอย่างที่เหล่าซือบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเมนูนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าหม่าล่านะคะ แต่เมนูนี้เนี่ยจริงๆต้องเรียกว่าเส้าเขา เส้าเขา ซึ่งแปลว่าปิ้งย่าง ส่วนหม่าล่านะคะ จะเป็นรสชาติซึ่งหมาแปลว่าชา ล่าแปลว่าเผ็ด หม่าล่ารวมกันนะคะ ก็เลยจะหมายถึงรสชาติที่ออกเผ็ดๆชาๆนั่นเองค่ะ ส่วนเมนูที่สองก็คือเกี๊ยวนะคะ อ่านว่า เจียวจื้อ เจียวจื้อ แปลว่าเกี๊ยวค่ะ ส่วนเมนูที่สามคือ เปาจื่อ เปาจื่อ แปลว่าซาลาเปาค่ะ ตามมาด้วยเมนู หัวกัว หัวกัว แปลว่าหม้อไฟหรือสุกี้นั่นเองค่ะ เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว บะหมี่ เข่าย่า เข่าย่า เป็ดย่าง แต่ถ้าเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ จะต้องพูดว่า เป่ยจิ้งเข่าย่า เป่ยจิ้งเข่าย่า เป็ดปักกิ่งค่ะ ต่อกันด้วยเมนู โต้ฝู โต้ฝู เป็นเมนูที่มีเต้าหู้เป็นส่วนประกอบหลักนั่นเองค่ะ เตี่ยนซิน เตี่ยนซิน ติ่มซำ หุนถุน หุนถุน เกี๊ยวน้ำ หน้าตาน่าทานเหมือนเกี๊ยวน้ำบ้านเราเลยใช่ไหมคะ ชุนเจียน ชุนเจียน ปอเปี๊ยะ เฉาช่าย เฉาช่าย เป็นอาหารประเภทผัดค่ะ เย่ปิง เย่ปิง ขนมไหว้พระจันทร์
句子和对话 ประโยคและบทสนทนา
ต่อไปเราจะเริ่มเข้าเนื้อหาบทสนทนาต่างๆค่ะ โดยเริ่มจากคำศัพท์ที่ใช้ในประโยคสนทนา คำแรกคือคำว่า 好吃好吃แปลว่าอร่อยค่ะ คำที่สองคือคำว่า เหิน เหิน แปลว่ามาก เหล่าซือจะยกตัวอย่างคำว่าเหินให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้น เช่น很好吃很好吃แปลว่าอร่อยมากค่ะ คำต่อไปคือคำว่าเหย่ เหย่แปลว่าก็จุดๆๆเหมือนกัน ซึ่งในบทเรียนนี้จะเน้นการใช้คำว่าเหย่ในบทเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเย่好吃เย่好吃แปลว่าก็อร่อยเหมือนกัน และปิดท้ายด้วยคำว่า มา มา แปลว่าไหม จะใช้ในประโยคคำถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 好吃吗好吃吗แปลว่าอร่อยไหม เรามาเริ่มดูตัวอย่างบทสนทนากันค่ะ โดยประโยค A จะถามเป็นภาษาไทยว่า เปาะเปี๊ยะอร่อยไหม เวลาตอบเป็นภาษาจีนให้เด็กๆนะคะ พูดชื่อเมนูเป็นภาษาจีนขึ้นต้นไว้ก่อนเลย ในที่นี้คำว่าเปาะเปี๊ยะจะเป็นคำว่าชุนเจียน ชุนเจียน แปลว่าเปาะเปี๊ยะ เสร็จแล้วตามด้วยสามคำนี้ค่ะ好吃吗好吃吗แปลว่าอร่อยไหม再听一遍ฟังอีกรอบนะคะชุนเจียน好吃吗เปาะเปี๊ยะอร่อยไหม ประโยค B นะคะ ตอบว่า很好吃很好吃跟老师读อ่านตามเหล่าซือนะคะ很好吃很好吃แปลว่าอร่อยมากค่ะ ต่อมามาดูบทสนทนาที่ต่อเนื่องจากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้นะคะ โดยประโยค A ถามต่อว่าเจียวจื้อ好吃吗เจียวจื้อ好吃吗เจียวจื้อแปลว่าเกี๊ยว好吃吗อร่อยไหมเจียวจื้อ好吃吗แปลรวมกันว่าเกี๊ยวอร่อยไหม และในคำตอบนี้นะคะ เราจะเน้นการใช้คำว่าเหย่ที่แปลว่าก็จุดๆๆเหมือนกัน เพื่อเป็นการบอกว่าสิ่งที่เราจะพูดในตอนนี้ ก็เหมือนกันกับสิ่งที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้ว ซึ่งในประโยค B ที่ได้ตอบไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คือคำว่า很好吃ที่แปลว่าอร่อยมาก ดังนั้นถ้าเราจะตอบว่าเมนูนี้เนี่ยก็อร่อยมากเหมือนกัน จะต้องมีคำว่าเหย่ขึ้นต้น แล้วตามด้วยคำว่าเหินเหาชื่อที่แปลว่าอร่อยมาก รวมกันตอบทั้งหมดอีกรอบนะคะว่า也很好吃也很好吃แปลว่าก็อร่อยมากเหมือนกันนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เหล่าซือไมก็มีตัวอย่างบทสนทนาที่สองมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกด้วย ซึ่งประโยคคำถามก็จะไม่เหมือนกับบทสนทนาที่หนึ่งนะคะ โดยบทสนทนาที่สองประโยค A นะคะ เขาจะถามว่า你想吃你想吃แปลว่าคุณอยากกิน เสร็จแล้วให้ตามด้วยชื่อเมนูอาหารไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หัวกัว หัวกัว แปลว่าหม้อไฟหรือสุกี้นะคะ และปิดท้ายด้วยคำว่า มา มาแปลว่าไหม พูดรวมกันทั้งประโยคอีกรอบว่า你想吃火锅吗你想吃火锅吗แปลว่าคุณอยากกินหม้อไฟไหม และถ้ามีเพื่อนมาถามว่าคุณอยากกินหม้อไฟไหม ให้เรารีบตอบไปทันทีเลยค่ะว่าเสียงชื่อ เสียงชื่อ แปลว่าอยากกิน และเพื่อนในประโยค A นะคะ ก็ยังถามเราต่ออีกว่า你想吃包子吗你想吃包子吗包子แปลว่าซาลาเปานะคะ ทั้งประโยครวมกัน你想吃包子吗คุณอยากกินซาลาเปาไหม และถ้าเราก็อยากกินซาลาเปาอีกเหมือนกันนะคะ ก็ให้ตอบว่า也想吃也想吃แปลว่าก็อยากกินเหมือนกัน และเพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เหล่าซือมายก็ได้ทำตัวอย่างจำลองเหตุการณ์มาให้เด็กๆได้ดูด้วย จากรูปนะคะก็จะมีเด็กสองคนนะคะ เขาเป็นเผิงโหย่วหรือว่าเป็นเพื่อนกันนั่นเองค่ะ โดยเด็กผู้ชายในรูปนะคะ ด้านซ้ายมือได้ถามว่า你想吃面条吗你想吃面条吗แปลว่าเธออยากกินบะหมี่ไหม เด็กผู้หญิงก็ตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเสียงชื่อ เสียงชื่อ อยากกินค่ะ
เพื่อนแค่ถามไม่ได้แปลว่าเพื่อนจะเลี้ยงนะคะ แหมรีบตอบเชียว
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพื่อนยังถามต่ออีกว่า你想吃馄饨吗你想吃馄饨吗เธออยากกินเกี๊ยวน้ำไหม และเด็กผู้หญิงก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ตอบทันทีว่า也想吃也想吃ก็อยากกินเหมือนกันนะ
หนูหิวใช่ไหมลูก เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนเสร็จแล้วรู้สึกอิ่มเลยไหมคะแหมเรารู้นะ บางคนอาจจะดูไปแล้วก็ทนไม่ไหวจนต้องไปหาอะไรมากิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เด็กๆเนี่ยจำคำศัพท์แล้วก็ประโยคถามตอบเกี่ยวกับจงกัวช่ายได้ก็พอแล้ว และก่อนจบคลิปนี้นะคะ เหล่าซือมายก็อยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้หมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆเลย ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ 再见。